สวัสดีค่ะ วันนี้น้องกับพี่พาดค่ะ เราตั้งใจนะคะ แวะมา boroughmarket ค่ะ เพื่อที่จะเก็บบรรยากาศให้กับเพื่อนๆทุกคนได้รับชมนะคะ วันนี้อุณหภูมิเนี่ยอยู่ที่ประมาณ0องศานะคะ เราก็เตรียมความพร้อมมาอย่างดีค่ะ ใส่เสื้อผ้าเป็น layer หลาย ๆ ชั้นนะคะ แล้วก็มีไอ้ patch ที่เป็นเก็บความร้อนนะคะ แปะมาเรียบร้อย แล้วก็มีน้ำอุ่นน้ำทุกอย่างพร้อมมากๆเลยนะคะ เพื่อที่จะมาเดินตลาดกันในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมนะคะ พาทุกๆคนเนี่ยไปชมว่า boroughmarket เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องเมนูจานเด็ดว่าอะไรกันบ้าง เนื่องด้วยว่าความที่ลอนดอนนะคะ UK ค่ะ เป็นประเทศที่มีความ multicultural มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมมากๆนะคะ boroughmarket ค่ะ ก็เป็นสถานที่หนึ่งที่สะท้อนให้เห็นเลยค่ะ ว่าประเทศนี้มีความหลากหลายในวัฒนธรรมมาก ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอาหารนะคะ อาหารที่ขายในตลาดนี้เรียกได้ว่ามีแทบจะทุก cuisine เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปรับชมกันนะคะ ว่ามีอะไรน่าลองกันบ้างตามกันมาเลยค่ะ ตอนนี้ที่เรามาถึงเนี่ยเป็นเวลา 11โมงครึ่งนะคะ คนก็จะเริ่มประมาณหนึ่งแล้วนะคะสำหรับคนที่อยากจะเดินทางมาที่ boroughmarket นะคะ สามารถเดินทางมาโดยรถไฟใต้ดิน station ชื่อ London Bridge นะคะ อยู่ที่ Northern Line ค่ะ มาถึงออกมาจาก station ปุ๊บ ก็เจอกับ boroughmarket เลยค่ะ อย่าไปผิดสถานีนะคะ อย่าไปลงที่ Borough นะคะ ให้มาที่ London Bridge ค่ะอันนี้ก็คือร้าน oyster ชื่อดังนะคะสำหรับคนที่เป็นสาย oyster ก็ต้องโดนเลยค่ะ มีหลากหลายราคานะคะ โอ้แล้วอันนี้อะไรเนี่ยพี่ หอยเม่นโอเค มีหอยเม่นด้วย แล้วแน่นอนเลยนะคะ ขึ้นชื่อมาก ๆ เลยค่ะ ถ้ามา boroughmarket นะคะ จะต้องมาโดนพาเฮล่าเลยค่ะ ตอนนี้เนี่ยก็มีอยู่ 3 กระทะใหญ่ ๆ นะคะ แล้วก็ถ้าเราต้องการซื้ออะไรเนี่ย เราก็ต่อแถว อู้แถวก็ยาวเลยนะคะ เห็นอย่างนี้ แถวแบบว่ายาวมาก ๆ ตอนนี้เราจะเดินรอบ ๆ ก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างที่น่าสนใจแล้วเดี๋ยวไว้ยังไงเราก็จะค่อยเลือกอีกทีนะคะ อันนี้เป็น juice bar นะคะสำหรับคนที่มองหา boost วิตามินนะคะต่างๆ อันนี้เป็นร้านขายของฝากนะคะ อันนี้เป็นร้าน Iraq Cuisine นะคะ อันนี้เป็นอาหารจากประเทศอิรักค่ะ ว้าว Indian ก็มานะคะ อันนี้น่าจะเป็นเจ้าดังนะคะ ที่เรียกว่า The Black Pig น่าจะเป็น Pulled Pork Sandwich ที่เราได้ยินมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าหน้าตาของ Pulled Pork Sandwich จะเป็นยังไง นี่ค่ะหน้าตาของ Pulled Pork นะคะ Ciabatta Sandwich โอ้เขาทำกันแบบนี้เลย หูเขาทำกันเป็นแบบว่า Industrial Line มาก ๆ เลยนะคะ มีการเรียงมาเป็น ciabatta ขนมปัง ciabatta นะคะ ก็ใส่เนื้อหมูนะคะ เหมือนให้ความรู้สึกเหมือน เรียกได้ว่าขาหมูได้ไหมพี่พาดเหมือนข้าวขาหมูบ้านเรานะคะ นี่บรรยากาศของคนที่มากินร้าน Pulled Pork นะคะ ต้องดังมาก ๆ เลย คือแบบว่าทุกคนซื้อของมา แล้วก็นั่งกิน ร้านเบนโตะก็ไม่แพ้นะคะบาร์บี Japanese Barbecue and Bento อาหารไทยก็มีนะคะ ผัดไทย แกงเขียวหวานนะคะอุ้ยมีแถวต่อยาวเหมือนกัน น่าจะเป็นคนไทย น่าดีใจนะคะ เห็นอาหารไทยของเรามาดังในต่างแดนค่ะ อีกร้านหนึ่งนะคะ ดังมาก ๆ ชื่อว่า Humble Crumble ค่ะ แถวยาวมาก ๆ นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าพอมันเสร็จแล้วเนี่ย ไอ้ขนมจากร้าน Humble Crumble มันเป็นเหมือนขนมเค้กอะนะคะ ออกมา อันนี้เป็นอาหาร Moroccan นะคะ จากเทลอาวีฟจากประเทศโมร็อกโกนะคะ มีอาหารญี่ปุ่น Japanese rice bowl Mac and cheese นะคะอาหารสิงคโปร์ก็มีนะคะอ๋ออาหารที่ boroughmarket นะคะ ละลานตามาก ๆ เลยล่ะค่ะ แต่ว่าแต่ละร้านเนี่ยคิวยาวแบบยาวมากๆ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 เลยนะคะ แล้วก็บวกกับว่าที่เราสองคนเนี่ยยังอิ่มท้องกันอยู่ เราก็เลยมองหน้ากันแล้วบอกกับกันและกันว่า เออไปเรายอมแพ้กันดีกว่า เราออกไปหาอะไรด้านนอกนะคะ ดื่มหรือว่ากินกันดีกว่า พอเราเดินออกมาจาก exit ของ station นะคะ สิ่งที่เราเห็นอย่างแรกเลยก็คือนู่นเลยค่ะ theshard นะคะ ที่เป็นตึกที่สูงที่สุดในลอนดอนณเวลานี้นะคะ แล้วเราก็เดินขึ้นสะพานมาที่ลอนดอนบริดจ์เราก็มาเจอวิวนี่อีกอันนึงนะคะTower Bridge โอ้โห ลอนดอนนี่แบบว่าเป็นเมืองที่ ทุกอย่างมัน within reach เนาะสามารถเดินทางไปได้หมดเลย แล้วถ้าจะพูดกันจริงๆเนี่ยด้านหลังของกล้องนะคะ ก็จะเป็นวิวของเซนต์พอล ซึ่งก็ Amazing อีกด้วยเหมือนกันนะคะ ด้านนั้นเนี่ยมองไปก็จะเห็นเป็น London Eye นะคะ แต่ตอนนี้เนื่องจากว่า curve ของแม่น้ำเนี่ยเราจะมองไม่เห็นนะคะ แล้วขอย้อนความไปอีกสักเล็กน้อยเกี่ยวกับ Borough Market นะคะ Borough Market เนี่ยเป็นตลาดที่เก่าแก่ที่สุดในลอนดอนที่เป็นตลาดขายพวกผักผลไม้อะนะคะ แล้วก็เวลาผ่านไปค่ะ ก็กลายเป็นที่รู้จักกันในนามของตลาด Weekend Market ที่ขายสตรีทฟู้ดที่รวมอาหารนานาชาติเอาไว้ในที่เดียวกัน ขอแนะนำนะคะสำหรับคนที่อยากจะมา Borough Market นะ คุณจะต้องแบบว่าไม่ต้องกินอะไรมา แล้วก็มาหาอะไรอร่อยๆกินกันที่ Borough Market นะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราทั้งสองคนจะ try our luck นะคะ เราจะลองขึ้นไปที่ด้านบนของ The Shard เพื่อที่จะไปดื่มกาแฟ แล้วก็จะเก็บบรรยากาศของลอนดอนมาฝากทุกๆคนกันนะคะ เราไม่สามารถ promise ว่าเราจะได้ seat นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้จองเอาไว้ แต่ we will try our best นะคะ ตามพวกเราไปบรรยากาศ Top of the Shard กันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะน้องกับพี่พาดค่ะ เราอยู่กันที่ชั้น 32 ของตึก The Shard นะคะ เราเดินผ่านตึกพอดีเลยแล้วเราก็นึกขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะไหนๆเราก็ได้มีโอกาสมาถึงตึกนี้แล้วนะคะ เราก็เลยอยากจะแวะมา รับวิวตรงนี้นะคะ แต่ว่าเราไม่ได้จองโต๊ะมาก่อน โต๊ะที่เหลืออยู่โต๊ะสุดท้ายเนี่ยก็เลยเป็นวิวจากด้านข้าง บรรยากาศก็เลยจะเห็นวิวลอนดอนนะคะ จากด้านข้างค่ะ ด้านหลังของพี่น้องนะคะ ทางด้านขวาค่ะ เป็นวิวของ Tower Bridge นะคะ ซึ่งเดี๋ยวหลังจากที่เราดื่มกาแฟกันแล้วเนี่ย เราจะไปที่ Tower of London ซึ่งมันอยู่ตรง Tower Bridge เลยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราขอ รับบรรยากาศ เก็บบรรยากาศนะคะ ดื่มด่ำกับบรรยากาศของ วิวที่ The Shard ชั้น 32 ค่ะสำหรับใครที่มาเที่ยวลอนดอนนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะก็ make reservation นะคะ สามารถจองมาทานอาหาร หรือว่ามา drink ที่บาร์ได้นะคะ แล้วก็จะเห็นวิวโดยรอบจาก The Shard ประมาณนี้เลยค่ะ Enjoy!